สบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่บ้านสวนของสาวนุกบ่าวจินะเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาถ่ายพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5กว่าๆเนาะ ตื่นมาแต่เช้าพี่น้องนะ ก็สลุ่มสลัวเนาะ ฟ้า สลุ่มสลัวเด้อพี่น้องตี 5ตื่นมา ที่บ้าน นี่คือสวนผักพี่น้อง เฮือนข้างๆเนี่ยเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นก็เปิดเพลงนะพี่น้องเด้อ จากป่าต้นมะละกอเฮานะพี่น้อง นี่น่าจะแม่นเบี้ยมะเขือเด้อพี่น้อง จักนานเด้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นานพี่น้อง 9นาน อันนี้เพิ่นอ้อมไว้นี่บ่ให้ไก่เข้า มันก็น่า ตอนเช้าๆเนาะตื่นมานึ่งข้าวแล้วสิปิ้งปูปิ้งปลาเตรียมเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมออกไร่ออกนาเพราะว่าวันนี้มันจึงบ่สวย ข้างๆนี่ก็เพิ่นตื่นมาเพิ่นก็เปิดเพลงนะพี่น้องเอ้ย เวลา6 โมงยังเพิ่นตื่นแต่เช้ามาเนาะ เพิ่นก็เตรียมออกแก้วข้าวแก้วน้ำแล้วเพิ่นก็เตรียมสิปลูกหญ้านำก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือต้นมะเขือพวงเด้อพี่น้องเด้อมะเขือพวงเป็นหมากอยู่พี่น้องเด้อ มะเขือพวงแต่ทางนี้ฮ้องมะแข้งเด้อพี่น้องเด้อป้าดดกขนาดเลยพี่น้องดอกมันเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่ได้เป็นหมากโหดอกมันถ่ายพี่น้องใต้แฟลชเลย มีสองต้นนะพี่น้อง นี่ก็ป่างเพชรเฮาเนาะ หมดสภาพแล้ว ตายไปแล้วป่างเพชรก็ ถ่ายรีวิวสวนให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ฮะเก็บไปปลูกเพชรเนาะ ตาย ก็คือดอกดาวเรืองเด้อพี่น้องเด้อโห บานเปื้อปังอยู่พี่น้องเอ้ยโห ใครต้องการได้ดอกดาวเรืองมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขายเลยก็กำหนึ่ง 4,000พี่น้องสามกำ10นี่พี่น้องมึง ผัก ยามเช้าๆ ผักคือผักขมเนาะ ผักขมหรือผักกาดซองวะ เบิ่งนี่คือผักกาดเบิ่งนี่ผักขม อันนี้น่าจะเป็นเบี้ยสลัดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเดาบ่ถูก ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่น่าจะเป็น ผักอีตู่ไทยบ่เบิ่งเด้อ ແມ່ນແລ້ວ ຜັກອີ່ຕູ່ອັນນີ້ ເບ້ຍຜັກອີ່ຕູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ້າຈະແມ່ນເບ້ຍຜັກອີ່ຕູ່ໝົດ ແລ້ວກໍເບ້ຍຜັກສະຫຼັດ ແລ້ວກໍຜັກກາດ. ກໍເພິ່ນປູກຜັກອີ່ຕູ່ ແລ້ວກໍມີຜັກອີ່ຕູ່ໄທນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜັກອີ່ຕູ່ໄທນະເຂົາຮ້ອງບົວລະພາ ຢູ່ພີ້ຮ້ອງຜັກອີ່ຕູ່ໄທ ແຕ່ກໍຮ້ອງບົວລະພາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢູ່ບ້ານເຮືອນ ບ້ານສວນຂອງເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນຕົ້ນມະລະກໍ ກັບຕົ້ນມະເຂືອພວງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 6 ໂມງເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຈະເປັນປ່າອ້ອຍຂອງເຮົາ. ສາວນຸກກໍຊິໄດ້ມາຕຽມເດີ ປີ້ງປູປີ້ງປາ ຕຽມອອກໄຮ່ອອກນາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບັດນີ້ປີ້ງປູປີ້ງປານີ້ມັນເປັນໝາກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເປັນດອກເດີພີ່ນ້ອງ ຄົນມາດົກ ດອກຂາວໆນີ້ແມ່ນແລ້ວນີ້. ນີ້ຄືຕອກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕອກເພິ່ນຊິໄປມັດເຂົ້າ ເພິ່ນຈັກຕອກໄວ້ເຕັມຕາລ່າງເຮືອນພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ໄປມັດເຂົ້າຢູ່ນາເດີພີ່ນ້ອງ. ໝານ້ອຍກະພຸ້ນ ມານີ້ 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 ຈິງໆ ໂອ້ຍ ອີຈິງໆ ນ້ອງໝານ້ອຍສອງໂຕນີ້ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສີດຳກັບສີນ້ຳຕານ ນ້ຳຕານດຳກັບດຳຂາວ ນ້ຳຕານດຳກັບດຳຂາວ ນ້ຳຕານຂາວກັບດຳຂາວເດີພີ່ນ້ອງ. ໝານ້ອຍພີ່ນ້ອງ ມັນຖ້າກໍຫຼົງອັນນັ້ນດຳໆນັ້ນ ຈິງໆເດີພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໝາເຕັມເຮືອນຢູ່ນີ້. ຍັງອີກໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ມີຢູ່ຫ້າໂຕ. ອ້າຍ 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 ມັນວ່າຫຍອກເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຮົາກໍຊິມາປີ້ງປາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ປີ້ງປູປີ້ງປາໄປກິນຢູ່ນາພີ່ນ້ອງ. ຕຽມຊິອອກໄຮ່ອອກນາ ກຽມກ່ຽວເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ປີ້ງປາມາກິນປັ້ນເຂົ້າຢູ່ນາພຸ້ນລະ. ປີ້ງປູປີ້ງປານີ້ກະດັງຟືນເດີພີ່ນ້ອງ ໜຶ້ງເຂົ້າແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ເຊົ້າເດີ ຜູ້ແມ່ບໍ່ແພນເພິ່ນໜຶ້ງແຕ່ຕີ 4 ພຸ້ນເດ້ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຕື່ນມາເພິ່ນກໍໄປຫຼົກເບ້ຍຢາ ຫຼົກເບ້ຍຢາ ເພິ່ນກໍບອກໃຫ້ສາວນຸກລົງມາປີ້ງປາໄວ້ໄປນາ. ນີ້ກໍອອກໄປນາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ต่อมื้อเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ สวยละ ตื่นเช้าก็จริงพี่น้อง จะออกไปก็สวยแล้ว แต่ว่าเฮาปั้นข้าวแล้วดอกบ่ได้ถ่ายพี่น้อง แล้วก็ไปพบพ้อกันอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็ฮอดทุ่งไฮ่ทุ่งนาเขาเจ้าเนาะพี่น้อง บ่แม่นของเฮา แคมทางเนาะ เพิ่นก็พากันออกมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ สาดจะอีแม่เอาแล้วบ่เนาะ
เอาไว้
ข้าวกับตัวสุกแน่ บ่ทันสุกเด้อพี่น้อง เขียวก็มี สุกแล้วก็มี ผู้เกี่ยวแล้วก็มี ผู้พันเกี่ยวก็มีเด้อพี่น้อง มีทั้งเหลืองแล้วก็ทั้งเขียวนำ สุกแน่บ่แน่เนาะ เฮาก็เกี่ยวตัวสุก ตัวบ่สุก ฮอดเถียงนาน้อยเฮาแล้วพี่น้องเฮ้ย เถียงก็ได้ ลูกปูปากเพมาละ ปึ้งๆ ปังๆ พี่น้อง เถียงก็ได้ มาเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้าวเฮาสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองอำลามเลยพี่ ข้าวพี่น้อง ข้าวสุกแล้วเด้อ ป๊าด ผู้สุกหมดแล้วพี่น้อง เหลืองหมดแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ สุกหลายขนาดเลย สุกหมดเลยพี่น้อง พี่น้อง ป๊าดโต ไผอยากมารับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ ปีกายนี่พี่น้อง มายอมมาแย้มมันยังเป็นหมากเนี่ยพอได้อยู่พี่น้องเด้อ โอ้ สุกลงโห ที่เขียวๆ อยู่หั่นอยู่ลุ่มหั่นพี่น้อง ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิพากันเกี่ยวข้าวนี่ละก่อน หรือว่าสิไปเกี่ยวทางลุ่มขึ้นมา หรือว่าสิเกี่ยวทางเทิงนี่ก่อน ยังบ่ฮู้ พี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย